สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2568 นี้นะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถรับชมควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ นกก็เปิดไพ่เอาไว้แล้วนะคะ มาดูว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจนะคะ เพราะว่ามีพลังงานของคนเก่าๆนะคะ ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะนะ คนคนนี้น่าจะเคยทำให้คุณเสียใจ เสียความรู้สึกนะคะ เป็นคนเก่า เป็นคนที่จบกันไปแล้วนะคะ คนคนนี้อยากกลับมาพิสูจน์ตัวเองอะ พิสูจน์ตัวเองเพื่อคุณนะคะ นะ เป็นพลังงาน The Wheel of Fortune ก็คือการวนเวียนกลับมาของใครบางคนนะคะ ที่เคยห่างหายกันไป ทีนี้นะคะ คนคนนี้เขาน่าจะยังคิดถึงคุณและอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะมีพลังงานของคนคนนี้นะคะ ขึ้นมาในดวงชะตาของคุณด้วย เขาจะติดต่อสื่อสารนะคะ อยู่ดีๆเขาก็ติดต่อมาหาคุณ ทักมาหาคุณนะคะ เหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยรวบรวมความกล้านะคะ หรือว่าวางแผนกับการที่เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย ไว้สักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ทีนี้เขาก็เลยจะมี action ในช่วงนี้นะคะ ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ชาวเมถุนเองก็อยู่ในช่วงของการที่ดูนะคะดูแล้วก็ไตร่ตรองนะว่า เอ๊ะ จะเอายังไงนะคะ จะไปต่อดีไหมนะ ดูเหมือนตัวคุณเองก็มีพลังงานของความสับสนอยู่ เพราะว่าคนคนนี้ก็น่าจะทำกับคุณไว้เยอะนะคะ นั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะต้องคิดต้องตัดสินใจว่าคุ้มค่ากับการที่คุณจะกลับไปไหมในความสัมพันธ์นี้ เขาทำคุณเจ็บเหลือเกินนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา มองว่าคุณก็ยังคิดถึงแหละ แล้วก็ยังผูกพันนะคะ แต่บางทีนะคะ ความเจ็บปวดในอดีตก็ทำให้คุณเนี่ย รู้สึกไม่แน่ใจเหมือนกันนะ รู้สึกกลัวนะคะ มาดูค่ะ เปิดไพ่เพิ่มนะคะ เขาคนนี้รู้สึกอย่างไรกับชาวราศีเมถุนคะ เขาไม่แน่ใจว่า คุณยังอยากไปต่อกับเขาไหมนะคะ ตัวเขาเองยัง กังวลเกี่ยวกับเรื่องของคุณยังคิดหนักเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะแล้วก็คิดวางแผนที่จะติดต่อมาหาคุณแหละเขายังรักคุณค่ะมองว่าตัวเขาเองก็ อยากจะได้โอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะอยากที่จะพิสูจน์ตัวเองนะ เหมือนในใจเขาอะตัดสินใจอย่างชัดเจนแล้วแหละว่าอยากที่จะกลับมานะคะไพ่หนึ่งดาบขึ้นมา มาดูซิว่า action ของเขาเป็นยังไงนะคะกลับมาแล้วเป็นยังไงบ้าง มีพลังงานชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนชาว ธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาววันอาทิตย์นะคะราศีตุล พิจิกนะคะ ต่างชาติได้พ่อม่ายแม่ม่าย คนที่ ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลนะคะเป็นหมอเป็นแพทย์ได้ค่ะ action ของเขาเนี่ยเขาจะ เอาความจริงใจนะคะมามอบให้กับคุณนะ เขารู้คุณอาจจะไม่เชื่อใจเขาแต่เขาจะชัดเจนมากๆกับการมาของเขาในครั้งนี้เพราะว่าไพ่แปดดาบน่าจะเป็นฝั่งคุณนะคะที่คุณรู้สึก ไม่ปลอดภัยหรือว่าคุณไม่ได้ไว้วางใจเขาอะ เขาจะชัดเจนกับคุณค่ะในการมาครั้งนี้ของเขา action ของเขาก็คือ ความจริงใจเข้ามาแหละนะคะเอาความจริงใจเข้ามาเอาความชัดเจนเข้ามานะคะทำให้คุณได้เห็นเลยอย่างที่บอกว่าในช่วงนี้จะมีคนกลับเข้ามาพิสูจน์ตัวเองเพื่อคุณเพราะฉะนั้นนะคะอะไรที่เขาทำแล้ว อะไรที่ เขาทำแล้วทำให้คุณรู้สึกแบบ รู้สึกเชื่อมั่นนะคะหรือว่าเป็นอะไรที่แบบ ทำให้คุณไว้วางใจเขาได้อะเขาจะทำนะคะ ขอดูนะคะว่าไพ่สรุปสำหรับเดือนนี้เป็นยังไงบ้างความรักของคุณ King of Swords การตัดสินใจนะคะ พลังงานธาตุลมเมถุนตุลกุม การตัดสินใจขึ้นอยู่กับคุณนะแต่คนคนนี้จะพยายามมากๆเพื่อที่ จะได้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะนกรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณเขาจะทำตัวน่ารักกับคุณมากขึ้นและคุณจะเห็น การพยายามความทุ่มเทจากเขา แบบเยอะมากๆแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะนกมองว่าคนคนนี้ เขาพร้อมที่จะ action ให้คุณเห็นนะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายให้ในความสัมพันธ์แต่ตอนนี้นะคะการมาของเขาเนี่ยเขาจะเป็น ฝ่ายให้คุณบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าการตัดสินใจขึ้นอยู่กับชาวราศีเมถุนเองนะว่าคุณโอเคไหมคุณยังอยากที่จะไปต่อกับเขาไหมนะคะคนคนนี้ เอาจริงๆเขาอาจจะเป็นคนที่มีฟอร์มมีมาดมีอีโก้ของเขามากๆเลยอะแต่เขายอมคุณนะบอกเลย เขายอมคุณเพราะว่าเขาอยากกลับมานะคะเพราะว่าเขารักคุณแล้วก็แคร์คุณมากๆนั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะมาดูของคนโสดกันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ คนโสดเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูพลังงานของคนโสดนะ ขอดูคนโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้เป็นยังไง เมถุน Tower Temperance 7ถ้วย Hangman พลังงานของคุณเนาะ โหบางคนเพิ่งตัดจบความสัมพันธ์มานะ คือตัวคุณเองเนี่ย เพิ่งออกจากความสัมพันธ์มาหรือว่าถ้าคุณโสดมานานคุณก็เลือกอยู่นะคะ คุณไม่ได้รีบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือบางคนเนี่ยถ้าเพิ่งออกจาก ความสัมพันธ์เดิมมาเนี่ยคุณก็ดูได้นะคนที่เข้ามาหมายถึงว่าดูได้แต่คุณไม่ได้เร่งรีบเหมือนกันเพราะว่าคุณอาจจะยังอยากจะอยู่คนเดียวหรือว่าคุณยังไม่ได้พร้อมทางความรู้สึกก็ได้ที่จะเปิดรับใครเข้ามาขนาดนั้นนะคะ คนโสดที่โสดมานานก็ไม่ได้รีบนะเพราะว่าคุณอยากที่จะ ใจเย็นๆในเรื่องของความรักไปก่อน หนึ่งถ้วยมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะให้คุณได้เรียนรู้นะ คนโสดจะมีโอกาสนะคะได้เข้าสังคมได้ออกงาน ได้พบปะเพื่อนมากขึ้นนะคะ จะมีคนเข้ามาชอบมาสนใจคุณแบบที่คุณไม่คาดคิดด้วยนะคะในช่วงนี้นะ อยู่ที่คุณอะว่าคุณจะเปิดใจไหมเพราะว่าดูเหมือนตัวชาวราศีเมถุนเองก็เปิดใจยากนะคะ ค่อนข้างกลัวนะ ไม่ค่อนข้างอะกลัวกับความเจ็บปวดเสียใจผิดหวัง ไม่อยากเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วไม่อยากเจ็บอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่าตัวคุณเองก็เป็นไพ่สองดาบอะเนาะ ยังไม่ค่อยเปิดใจระมัดระวังตัวเองก็แล้วกันอะไรประมาณนี้นะ ขอระมัดระวังเอาไว้ก่อน คือตัวคุณน่ะเนี่ยบางคนโสดมานานโสดแบบอยู่คนเดียวได้อะคุณโอเคแล้วอะ แต่คุณมีโอกาสจะมี คนใหม่ๆเข้ามานะขอขยายไพ่หนึ่งถ้วยแล้วกันเนาะ ไพ่เก้าถ้วยมองว่าตัวของ เมถุนเองยังไม่เลือกใครจริงๆในช่วงนี้คุณใจเย็น มีคนเข้ามาคุณก็โอเคคุยได้แล้วก็ถ้ามีเข้ามาหลายคนคุณก็คุยไปนะคะคุณยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกหรือว่า จะพัฒนากับความสัมพันธ์ไหนเป็นพิเศษนะ มองว่า ตัวคุณเองยังไม่พร้อมอะอย่างที่บอกว่าบางคนเพิ่งจบความสัมพันธ์มายังเป็นไพ่สามดาบนะคะความรู้สึกของคุณอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครในเวลานี้แต่คุยได้นะแล้วก็คนโสดบางคนก็มองว่าอาจจะยังไม่เจอคนที่ใช่หรือเปล่านะคะต่อให้ เขาจริงใจเขาอยากจะเข้ามาจริงๆคุณก็ โอเคคุยได้แต่ยังไม่พัฒนานะคะในช่วงนี้นะที่เห็น เนี่ยคุณยังสนุกกับความโสด คุณยังให้อิสระกับตัวเองมากๆนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้มองว่ามีแหละคนเข้ามาแต่ยังไม่ถูกใจแล้วก็ตัวของชาวเมถุนเองก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเลือกใครในช่วงนี้ด้วยนะคะ อาจจะแบบ อยู่คนเดียวยังมีความสุขอยู่ประมาณนี้นะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังนะคะใครสนใจปรึกษาเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของคุณเองนะคะสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะมีสุขภาพที่ดีนะคะทุกคนเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ สวัสดีค่ะ